ครับผมวันนี้มีตัว 2 ดอก 4 จุดมารีวิวนะครับผมอีก 20% จะ 2 ดอกทองครับดูสถิติทั้งหมดครับผม <coughs> แข่งทั้งหมด 16,234 ครับชนะ 9,000 กว่านะครับผมแพ้มา 7,000 kill 150,000ครับผมตาย 100,000 ครับผม kill death ดีมาก kill death 56% headshot 31% ครับหนีรถมา 3,000 ครั้งครับ <coughs> เงินในตัวเหลืออยู่ 56,960 ครับผมก็ 56,000 ครับ point เหลืออยู่ cash เหลือ 490 ครับ point เหลือ 56,000 ครับผมมาดูอาวุธครับ ARK A3 เหลือ 3 วันยังไม่เปิดครับผม ARK คิด P90 ครบหมดทุกอย่างนะครับผม ARK คิด P90 ครบหมดครับผม ซองนะครับผมซองควงซองลายไม้ครบหมดนะครับ พกนะครับผมพกคู่ทองพกบอมนะครับ พกคู่ทองพกบอมครบนะครับนี่ครับ ตัวละครครับผม หน้ากากกาลีน่าขาว 30 วันหน้ากากกาลีน่าแดงตาขาวเหลือ 20 วันหน้ากากกาลีน่าแดงตาทองเหลือ 33 วัน หน้ากากโจ๊กเกอร์เหลืออยู่ 5 วันครับผม เบเล่3ใบครับผมฉายาครบ3ช่องครับผม อย่างละ14วันครับดู item ครับ9ชั่วโมง20วัน5วัน1ชิ้นครับผมมาดูฉายาครับ ฉายานะครับผมสไนคุมครบนะครับวิ่งครบซองครบนะครับขาดพกช่องสุดท้ายลั่นช่องสุดท้ายกับระเบิด2ช่องครับที่เหลือครบหมดครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2ครับเอาเมลพัดเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับสุดเทพครับเทพ